ริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ เรียนพรเลยนะ สาธุสาธุ
อยู่เอาน้ำมันที่ไหนเว้ย
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่
มีน้ำไหมครับตัวนั้น
ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอน้ำหน่อยครับขอน้ำตรวจหน่อย
คุณโยมศรีวิชัย ทิพสวนะ ขันติวาขันติวารีได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายืนแปลงจงปกปักรักษา
อันนี้มีไหมครับ
มีมีครับมีครับ
คุณโยม
ไม่ย้ายไม่ไม่
ศรีวิชัย
มีอยู่นะ
ขันติวารีขอมีปรมัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทินส่วนท่านต่อไปคือคุณโยมวีรวีรพัฒน์ประพานพ่อเป็นนางสาวณัฐณัฐสุชยามณีไพศาลได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายืนแปลงจงปกปักรักษา นายวีรพัฒน์ประพานนางสาวณัฐสุชยามณีไพศาลขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ชันโตสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังพุทธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสาธุสาธุ